ชื่อเกลือครับผมเป็นครูพี่ยายมาอยู่ที่นี่พี่ครูอยากเจอพี่ส้อยฟ้าอีกครับใครคือครูเกลือนี่เองไม่รู้เรือไงเนี่ยฮะว่าน้องสรอยฟ้ากับข้าเนี่ย ฉันคู่มั่นคู่หมายกันมาตั้งนานแล้วเว้ยพ่อใครอะไรถ้าครูชนะไอ้ขาวตัวได้ฉันจะยกนางสร้อยฟ้าให้เป็นเมียครูโดยที่ไม่คิดสตังแดงเดียวผมคิดถึงคุณนะ แค่อยากให้หนูใจเย็นๆแต่เพื่อผีผามยกหัวใจให้เขาไปก่อนนะนจะบอกให้นะว่าที่ครูกเสื้อสภาพเป็นแบบนี้ด้วยคำว่าอีสร้อยฟ้านั่นแหละแม้แต่เก้าเดียวสร้อยฟ้าครับผมขอมาล้ครับ g อ t โหเลย a ่ะ ไทเออ,เอาอยู่ฟังแล้รู้เรื่องอ่ะมึง่ะพูดไม่รู้เรื่อง